นี่ เออโอ้โห
You could be my chamacachelo. Shorty, I'm gonna get ya. You know I'm gonna get ya.
ครับวันนี้อยู่กับผม เอ้ยสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาอยู่แมปใต้ดินนะครับ ซึ่งก็บอกว่าให้เลยว่าตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามา คะแนนสีฟ้าเนี่ยได้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ ผมเพิ่งเข้าเกมมาสดๆร้อนๆ ผมว่าแมปเนี้ยผมเคยเล่นเมื่อวานนี้แล้ว ผมก็ยังไม่ได้นำมาให้ทุกคนมาดู แต่ว่าทุกคน ยังเป็นคำตอบที่ดีว่าแมปเนี้ยอาจจะสงสัยขนาดไหนนะครับ ก็ ลองทักมาดูได้นะว่าแมปนี้มีใครเล่นหรือเปล่านะ จึ๊บ วิธีการเล่นนะครับ มันเล่นยากมากเลย เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้กูก็เล่นยากจริง ครับ แล้วก็ จึ๊บ X shot ไม่โดนครับ X shot แน่นอน X shot มันเล่นกับแฟร์นะครับ แฟร์สีฟ้าเหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่ว่า อู้อุ้ยอู้โอ้โหยิงอะไรระยะไกล ลิงยิงระยะ อุ้ย โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเพิ่งขูดเพื่อน ยิงใส่ นี่ โอ้โห กูนี่ไม่ธรรมดา มึงยิงพลาดใส่กูเลย เอ๊ะอีนี่ตาย กูว่านะปืนนี่กูแม่นจริง มึงก็เข้ามาดิ เดี๋ยวนะ กูรับอันนี้ก่อนแป๊บนึง อะ อะไรตายวะ อืม โดนดินไอสัตว์ เดี๋ยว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 เพื่อน ไม่ นี่ โดนไหมอ่ะ ไม่โดนครับ มันโดนดิน เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่โดนว่ะ ไม่โดนฆ่ามันดิ เฮ้ย อย่า เดี๋ยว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  ไม่เอา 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 โดนไหมอ่ะ เอา โอ้ ไอ้เหี้ยฆ่ากูตาย ไอ้เหี้ย โอ้โห แตกไปเลยครับทีนี้ กูตาย เมื่อกี้กูได้หนึ่งตัวเนาะทุกคน ทั้งขนาดกู เอ้ย นี่มันคือ มาดิ X shot ไหมล่ะ เฮ้ย เกือบโดนแล้ว เฮ้ย มันต้องเล็งดิ มันต้องเล็ง มันจะโดนไหมล่ะทีนี้ ไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นเก่งใช่ไหม นี่ตรงนั้น นี่ มึงโดนดิ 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 เออ เออ อะไร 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 มีอะไรเปล่าพ่อหนุ่ม ฮะ นี่ ทำลายไปอีกดิ ทุบมันเลย ทุบ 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 เออโอ้โหใครยิงวะ เฮ้ยเฮ้ย ตายไปดิ โคตรโง่เลยครับ <laughs> โคตรโง่เลยปัญญาอ่อน เฮียปัญญาอ่อนมันเนี่ย เออแฟนผมเล่นอยู่ครับเออเราจะไม่ใช้ความรุนแรงการอัดคลิปนะครับเพราะว่ามันเดือดจริงนะการด่าเนี่ยมันโคตรเท่ดีเท่ที่สุดเลย กูว่านะมันมีคนอยู่นี่นี่ไง เฮ้ยนั่นมันแฟนกูปะวะยิงใส่กูอะ เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง โอ้ยิงเท้าไม่โดน เฮ้ยโดนไหมอะโดนไหมอะโดนเล็งเล็ง โดนดินได้ เอ้ยไม่โดน ไม่โดนหลบดีใช่ไหมได้ จึ๊บเอ้ามึงโดนอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่มันเกี่ยวโอ้โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวยิงตรงนี้ เออมันโดนไหมอะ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 มันโดนไหม <laughs> มันโดนไหมวะ อ้าว ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนเว้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเว้ย โอ้ยไม่ถึงการบ้าน คนดูก็ด่ากูหรอก เอา เอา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 มึงจะใช้ปืนมึงมึงใช้ดาบหาพ่อมึงวะ เอา <laughs> หานี่ เอาเอา โอ้กูตายอีกแล้ว เฮ้ยมันขโมยมันขโมยมันขโมยธงเดี๋ยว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  เอากูตาย ได้มึงมึงเสร็จกูแน่ มึงขโมยใช่ไหมทีเนี้ย ไม่ไหวแล้วกู หมาตัวไหนมันขโมยใช่ปะ โอ้ยอย่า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 ยิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู เฮ้ยเกือบโดน ยิงมันหน่อยเพื่อน เราจะฆ่ามันนี่ด้วย อุ้ย <laughs> เฮ้ยยิงแฟนผมอ่ะ <laughs> โทษเฮ้ยโทษโทษโทษ โทษทีเขาเขาไม่รู้ว่า เธอมันเดินแถวนี้อ่ะมันเลยโดน <laughs> โอ้ ปืนกูแรง อ้าวไม่อืม เอ็กช็อต เพื่อน ยิงมันเลย อาจจะอยู่ข้างหน้านะ ยิงใส่ เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะทางนี้เหมือนจะมีคนเยอะนะ นี่นี่เนี่ย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า โอ้ยยิงกำแพงไอสัตว์โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เพื่อนช่วยยิงหน่อยเพื่อนเพื่อนช่วยยิง อาจจะ เอ้ยสวย เฮ้ย มีคนเดินอ้อมไปปะหรือว่ามันอยู่ อยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลังกู ฆ่ามัน อืม มึงฆ่าเก่งได้ไง กูตายเลย มึงจะขโมยธงเหรอ หานี่ขโมยเก่งชิบหาย จบครับ เดี๋ยวกูยิงคืนมันก่อน มันเดินไปไหนแล้ว ขโมยเก่งนะมึง มึงก็ต้องตายดิ ตายไปดิ โอ้เมื่อไหร่จะโดนวะปืนไอ้สัตว์ปืนไม่ยิง เอ้ยเกือบโดน นั่นๆกูจับได้แล้วกูจับได้แล้ว นี่เกือบโดน เฮ้ย watermelon เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ยเหี้ย กูถอยเลยกว่า อุ้ย เหมือนจะมี เฮ้ยนั่นไงลอยลอยลอย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืนกูไม่เหมาะกับกูเลย หานี่เลงเก่งชิบหาย เล่นคอมแน่ๆมึงนี่ มึงเลงกูเก่งเนาะกูโดนหลายครั้งแล้วไอ้คนเนี้ย เดินอ้อมแม่แล้วกัน โอ้โดนแฟนกูฆ่าไปดิครับไม่ต้องพูดนะ เอ้า หมาตัวไหนโดนโดนยิงวะ มึงอยากโดน มึงมาดิ กูมาดิกูจัดให้ กูจัดให้ กูจัดให้อย่างหนึ่งนะนี่มึงหลบเหรอมึงหลบเหรอ มึงมันโดนไหมเนี่ย กูยิงเล็งไม่โดนสักตัวหาแม่งยืนหลบ ถอยหลังแม่งถอยเก่งชิบหาย เฮ้ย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 อู้ เหมือนก็มนสู้กัน เหมือนข้างบนสู้กัน สู้กันเหมือน เหมือนหมูมันหมา ดูดิ กูคิดอย่างนั้นแหละ เออ มันอยู่ไหมมันอยู่ไหมอู้ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเว้ยฮัลโหล ผมว่าต้องเดินถอยไป เฮ้ย ฮัลโหลเห็นกูเปล่ากูอยู่ข้างหลังมึง มึงเห็นกูไหม <laughs> เอามาดิ หานี่ก็ไม่โดน โอ้ยเพื่อนยิงใส่มันดิ โอ้ย ตาย อู้ อันนี้มันเป็นการเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้ว ล็อกโซ่ไว้เอาโซ่มาล็อกไม่ให้เข้าวัดสว
กูเอาดาบฆ่าแม่ง